เรื่องรูปเรขาคณิตสามมิติ ตอนที่ 1 ลักษณะและส่วนต่างๆของรูปเรขาคณิตสามมิติ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของรูปเรขาคณิตสามมิติกันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ของเรานะครับ เดี๋ยวครูจะเพิ่มเนื้อหาของมัธยมเข้าไปด้วยนะครับ ไปดูลักษณะของรูปเรขาคณิตชนิดที่ 1 กันเลยครับ นั่นก็คือปริซึมนะครับปริซึมลักษณะของปริซึมเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูปริซึมแบบที่ 1 กันก่อนนะครับ ก็คือปริซึมสามเหลี่ยม ทำไมถึงชื่อว่าเป็นปริซึมสามเหลี่ยม เพราะหน้าตัดหรือฐานที่เป็นส่วนสีฟ้านะครับ หน้าตัดหรือฐานเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยม เราก็เลยเรียกชื่อของปริซึมรูปนี้ว่าปริซึมสามเหลี่ยมนั่นเองครับส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างของปริซึมเนี่ยจะมีด้วยกัน 3 ด้านนะครับ ด้วยกัน 3 ด้าน ซึ่งทุกด้านนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมหมดเลยนะครับ ต่อมารูปที่ 2 ครับ รูปปริซึมสี่เหลี่ยม ทำไมถึงชื่อเป็นรูปปริซึมสี่เหลี่ยม ก็เหมือนเดิมเลยครับ หน้าตัดหรือฐานของเขาเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ และหน้าข้างหรือด้านข้างของเขานะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมด้วยกันทั้งหมด 4 ด้านหรือเราจะสังเกตง่ายๆนะครับว่าจำนวนด้านข้างนะครับจำนวนด้านข้างของปริซึมเนี่ยจะเท่ากับจำนวนหน้าตัดของฐานนั่นเอง ถ้าหน้าตัดของฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม ด้านข้างก็มีด้วยกัน 3 ด้าน ถ้าหน้าตัดของรูปปริซึมเป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านข้างก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ด้านนั่นเองครับ ต่อมาปริซึมถัดไปก็คือปริซึมห้าเหลี่ยมทำไมถึงชื่อปริซึมห้าเหลี่ยม เพราะว่าหน้าตัดหรือฐานนะครับเป็นรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ด้านข้างจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ด้าน และด้านข้างนะครับ หรือหน้าข้างเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะครับ ดังนั้นครูขอสรุปเลยนะครับว่าปริซึมนะครับจะมีหน้าตัดหรือฐานด้วยกันทั้งหมด 2 ด้านนะครับ และด้านข้างจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเท่านั้น จำนวนของด้านข้างจะเท่ากับจำนวนด้านของหน้าตัดนะครับ ถ้าหน้าตัดเป็นรูปห้าเหลี่ยม ด้านข้างก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ด้านนะครับ นี่คือข้อสังเกตง่ายๆนั่นเองนะครับ ถ้าปริซึมต่อไปเป็นปริซึมหกเหลี่ยม หน้าตัดของปริซึมหกเหลี่ยมก็จะเป็นรูปหกเหลี่ยมนั่นเอง และด้านข้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ด้านนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับปริซึมนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามารู้จักรูปเรขาคณิตชนิดที่ 2 กันนะครับ รูปเรขาคณิตชนิดที่ 2 ก็คือพีระมิดครับ พีระมิดรูปแรกก็คือพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะครับ จะเห็นว่าฐานของพีระมิดรูปนี้นะครับ เป็นส่วนสีฟ้าเป็นรูปสามเหลี่ยม ดังนั้นการเรียกชื่อพีระมิดนะครับ เราก็จะเรียกชื่อตามฐานของพีระมิดนั่นเองนะครับ โดยส่วนประกอบของพีระมิดนะครับ ก็จะมียอดนะครับที่เป็นจุดแหลมๆนะครับ ยอดคือส่วนที่สูงที่สุดของพีระมิด ต่อมาสันหรือขอบนะครับ สันหรือขอบ และด้านข้างของพีระมิด ด้านข้างของพีระมิดหรือหน้าข้างจะเป็นรูปสามเหลี่ยมเท่านั้นนะครับ นี่ก็คือพีระมิดรูปที่ 1 ก็คือพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนั่นเอง ต่อมาพีระมิดต่อไปก็คือพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ทำไมถึงเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม แน่นอนครับ เราจะเรียกชื่อพีระมิดตามฐานครับ ฐานของเขาเป็นรูปสี่เหลี่ยม ดังนั้นรูปนี้ก็คือพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม และก็จะมียอดแหลมเหมือนกันเลยนะครับ ด้านข้างจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ด้านนะครับ แต่ละด้านจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหมดเลยนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ด้านข้างเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดกี่ด้านก็ไปดูจำนวนฐานครับ ถ้าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านข้างก็มีทั้งหมด 4 ด้าน ถ้าฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม ด้านข้างก็จะมีทั้งหมด 3 ด้านนะครับ แต่ละด้านก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม ต่อมาพีระมิดรูปถัดไปนะครับ ได้แก่พีระมิดฐานห้าเหลี่ยม พีระมิดฐานห้าเหลี่ยมนะครับ ฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยม เราก็จะเรียกชื่อตามฐาน ก็จะมียอดและก็มีสันหรือขอบนะครับ ด้วยกันทั้งหมด 5 เส้นนะครับ เส้นของขอบ ต่อมาด้านข้างนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ด้านนั่นเอง ตามฐานเลย เพราะฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยม ด้านข้างก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ด้านนั่นเอง สรุปสั้นๆเลยนะครับว่าพีระมิดเนี่ยเป็นรูปเรขาคณิต 3 มิติทรงตัน มีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับ มียอดแหลม ซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน และมีด้านข้างนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมเท่านั้น ชนิดของพีระมิดนะครับ เราจะจำแนกตามฐานนั่นเองจำนวนหน้าข้างของพีระมิดจะเท่ากับจำนวนด้านของรูปฐานนั่นเองจำนวนหน้าทั้งหมดของพีระมิดเท่ากับจำนวนฐานรวมกับจำนวนหน้าข้างนั่นเองครับ ต่อมารูปเรขาคณิตชนิดถัดไปก็คือ รูปของทรงกระบอกหรือไซลินเดอร์นะครับ ลักษณะของทรงกระบอกนะครับ จะมีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปวงกลมนะครับ ถ้าเรามองจากมุมบนนะครับ มุมบนหรือ top view จะเห็นหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปวงกลมนั่นเองนะครับ ไม่ใช่รูปวงรีนะ นึกถึงแกนของกระดาษทิชชู่นะครับ ถ้าเรามองจากด้านบนนะครับ ลักษณะของฐานหรือหน้าตัดจะเป็นรูปวงกลมนะครับ ทรงกระบอกเป็นรูปเรขาคณิต3มิติทรงตัน นะครับ มีหน้าตัดหรือฐานทั้งสองเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการนะครับ และอยู่บนระนาบที่ขนานกันนะครับ ลักษณะของทรงกระบอกที่อยู่ตามบ้านของนักเรียนก็จะเยอะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของแก้ว ลักษณะของกระปุกออมสินที่เป็นรูปทรงกระบอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปเรขาคณิตชนิดถัดไปกันเลย รูปเรขาคณิตชนิดถัดมาก็คือ รูปของกรวยนั่นเองครับ กรวยหรือโคนนะครับ ลักษณะของกรวยนะครับ ก็จะมียอดแหลม นะครับ และฐานเป็นรูปวงกลมนะครับ กรวยเป็นรูปเรขาคณิต3มิติทรงตัน มีฐานเป็นวงกลม มียอดแหลม ซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานนั่นเองครับ และ รูปเรขาคณิตชนิดสุดท้ายก็คือ รูปของ ทรงกลมนะครับ ทรงกลมเป็นรูป3มิตินะครับ ลักษณะของทรงกลมที่นักเรียนเคยเห็นก็คือลักษณะของลูกวอลเลย์บอล ลูกฟุตบอล ลูกกอล์ฟ ลูกบาส ลักษณะเหล่านี้นะครับ รูปทรงเหล่านี้เขาจะเรียกว่าทรงกลมนั่นเองครับ โดยลักษณะของทรงกลมเนี่ย ทรงกลมเป็นรูปเรขาคณิต3มิติทรงตัน มีลักษณะเป็นผิวโค้งเรียบนะครับ ทุกๆจุดที่อยู่บนผิวโค้ง ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าครู จุด ลงไปบนผิวโค้งเนี่ย ระยะห่าง ของจุดศูนย์กลางนะครับ กับผิวโค้งก็จะมีระยะห่างเท่ากัน ต่อมาระยะระหว่างจุดศูนย์กลางกับจุดใดๆบนผิวโค้งของทรงกลมเราก็จะเรียกว่ารัศมีนั่นเอง ถ้าครู จุดลงไปบนผิวโค้งตรงนี้ ก็จะเป็นความยาวของรัศมีนั่นเองนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับลักษณะของส่วนต่างๆของรูปเรขาคณิตไม่ว่าจะเป็นทรงกลม กรวย ทรงกระบอก พีระมิด ปริซึมนะครับ ถ้านักเรียนเห็นรูป ทรงเรขาคณิตนักเรียนน่าจะตอบครูได้นะครับ ว่ารูปทรงต่อไปนี้เป็นรูปทรงอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านของเรากันเลยครับ การบ้านของเรานะครับ ทำลงในสมุดคณิตเพิ่มเติมเหมือนเดิมเลย จากหนังสือในหน้า 125 นะครับ โดยครูจะให้นักเรียนเขียนสิ่งที่ได้เรียนรู้ ครูจะมีคำถามด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงไปในสมุดพร้อมเขียนโจทย์นะ ข้อที่ 1 ถามว่า ทรงกระบอก กับปริซึม มีลักษณะ เหมือนกันและต่างกันอย่างไร ข้อที่ 2 พีระมิดกับกรวย มีลักษณะเหมือนกันและต่างกันอย่างไร ข้อที่ 3 พีระมิดกับปริซึมมีลักษณะเหมือนกันและต่างกันอย่างไร ข้อที่ 4 ทรงกระบอกกับกรวย มีลักษณะเหมือนกันและต่างกันอย่างไรครับ ตอบคำถามเสร็จถ่ายรูปภาพ อัปโหลดลงไปในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม พร้อมทั้งเขียนชื่อด้วยปากกาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ